หนูจื้นมาแล้วค่ะ ชิดจอรอดูคืนนี้จะพามาที่ละครโอมพระยาไฟ หนูจื้นดูไปก็เคลิ้มไปกับความหล่อของพระเอกบิวณัฐพล ที่ในละครออราพุ่งสุดๆ ยิ่งฉากที่เจอกับคู่ต่อสู้แบบสมน้ำสมเนื้ออย่างพี่ปอนโอภาภูมิ โอ้โห บอกเลย เคมีการปะทะกันคือเลิศ inner ความเป็น fighter ของทั้งคู่มาเต็ม บิวบอกเลยพี่ปอนนี่แหละค่ะ นักแสดงตัวจริง ส่งอารมณ์ให้แบบถึงใจเวอร์ๆเลยค่ะ
โหต้องขอบคุณพี่ปอนมากนะครับ ขอบคุณพี่ปอนจริงๆ คือพี่ปอนเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งเลยทั้ง acting ด้วย แล้วก็การบู๊ action ด้วยพอพี่ปอนลองสังเกตลองดูนะฮะพี่ปอนจะเป็นคนที่เล่นละเอียดมาก การแบบ movement การเตะต่อยนู่นนี่นั่น คือเขาดูทรงพลังมาก เวลาเขาเล่น inner การปล่อยพลังคือสีหน้าเขาคือแบบดีอ่ะ คือมันจริงอ่ะ ผมชอบเขาเล่นมากเลย แล้วผมก็เก็บเกี่ยวจากเขามาได้เยอะเหมือนกัน เขาส่งมาให้เราเท่าไหร่เราก็เล่นกลับไปเท่านั้น บางทีเราคุยกันก่อนอยู่แล้วว่าแบบว่าพี่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขออย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีก็เนี่ยนะเราคุยกันก่อน เวลาจะ action แล้วก็ขอกันว่าแบบพี่ตรงนี้ผมไม่ถนัดผมขออย่างนี้ได้ไหมเขาบอกได้เออมันก็มีบางทีแบบพี่เขาแบบว่าเอออย่างนั้นพี่ขออย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นบิวไม่ได้มองว่าน่ากลัว แต่แบบมองว่าแบบเอ้ยเท่ว่ะ เท่มีพลัง
รอดูคู่นี้เขาปะทะกันได้ในละครโอมพระยาไฟ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา 18:45 น.และทุกวันศุกร์เวลา 19 น.นะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ ช่วงหน้าหนุ่มภูมิเกียรติภูมิรออยู่ค่ะกลับมาชิดจอรอดูกันต่อ ช่วงนี้จะพามาเจอกับพระเอกหนุ่มหล่อร้อยกิจกรรม ภูมิเกียรติภูมิ ที่ขยันหาอะไรสนุกสนุกมาทำอยู่ตลอด ล่าสุดก็เปิดครัวทำเมนูขนมทีรามิสุให้กับครอบครัวได้ทาน ภูมิบอกเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ทำเมนูนี้ ทุกคนชอบมากๆ พอลงโซเชียลไปก็มี feedback ดี จนคิดอยากจะเปิด pre-order แล้วเลยค่ะ
เราเลื่อน TikTok ดูอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เมนูนี้มันน่ากินแล้วมันทำไม่ยาก คือมันไม่ต้องใช้เตาอบ ผมก็เลยว่าเออเราทำได้นี่ อุปกรณ์ไม่เยอะ ก็ไปซื้อของแล้วทำเลย ปัญหาเดียวที่เราทำคือปวดแขน เพราะว่าเรายังไม่มีเครื่องตีวิปตีมือ อุ้ยคืนนั้นแทบนอนไม่ได้เลยปวดแขนมากแต่ว่าทำออกมาอร่อยมากคือเราเลือกวัตถุดิบดีด้วยพยายามซื้อทุกอย่างให้มันแบบดีที่สุดอร่อยที่สุดกาแฟเงี้ยมันมีส่วนผสมผมก็ใช้กาแฟตัวเองซึ่งมันก็เป็นเกรดที่แบบเราคัดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีแรกว่าจะทำกินเฉยๆเราก็โพสต์ขำๆเสียงเรียกร้องเข้ามาสงสัยต้องขาย มีความรู้สึกว่าเขาทักกันมาว่าแบบขายไหมส่งหน่อยอะไรเงี้ยเยอะมากจนแบบถ้าเราไม่ขายเราจะผิดไหม <laughs> เรารู้สึกก็เลยแบบเดี๋ยวขอคุมเตรียมกล่องเตรียมอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวเปิด pre-order อาจจะลองทำดูขำๆมีแผนแต่ว่าทำขำๆนะก็สั่งมาเท่าไหนทำเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใครอยากชิมฝีมือภูมิเดี๋ยวรอติดตามได้ก็ Facebook IG TikTok ของภูมิเลยครับผมก็ภูมิ_เกียรติภูมิส่วน Facebook ก็เกียรติภูมิบรรลือชลิตภูมิจะคอยโพสต์อยู่ติดตามกันได้ครับ
หนุ่มภูมิค่ะ ส่งขนมให้หนูจุนด้วยหนึ่งคน รอชิมอยู่นะคะ ส่วนคืนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ